กลับหนึ่งกลับสองกลับสามบัตรนี้วันที่หกเดือนหกปีหกแปดเป็นการสวดมนต์วันที่สามสิบสองข้าพเ,เจ้านางคูณพิษผู้เจริญรหัสสองเจ็ดหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตธขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของเจ,จ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นืเ่องด้วยเทิบทที่หนึ่งบทกลับพระรัตนตรยัยอัลหังสัมาสัมพุทโทธพระกวาพุทธัรรมพระกบาเตงติเวทินสวากาโตพระกบวตาธรรมโอธรรมไม่ไม่เสหะมีจุปฏิปันโนพระกบวโตสาวากสังโคสังฆัญมี บทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิเรมาลินพุทโตคุเนหิทระ,ะมานุทานิปลามิหิจัติสติเยาวะชีวงังอาหังพุทธังทรม,มังสังคังสะะารนังฆะโตกูเชมิพระตานาตะยงังทรม,มังจะลามิสุทิเนบทที่สามบทจวดชุนนมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัช so ันตุเดวตาสัทธรมมังม wow ุนีราชัสสะสุนันตุสักขะโมกขทดามสักเคกามจะกลูเปคิลิสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทิเปละเทจะกคาเมละตะลุวะนะคะหาเนเคหาวัตถุมหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชละเถาระวิจเมยยะ ข,ขันทภะพพนาคาตินทันตาสันติเกย์ังมุนีวะละวะจะนางสาทุโเมีจุนันตุธรรมมสะวะนาการุอัยามพระทนันตาธรรมมสะนวะการุอัยามพระทนัทนตาธรรมมาสะนวะการุอัยามพมาาระทนันตาบทที่สี่บทสวดสุภาคณนามะการ นโมตั fi, สสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสาระคัมภีร์นาปัสสุทธังสาระนางคัจฉามิธรรมังสาระนางคัจฉามิสังฆังสาระนางคัจฉามิ พุทธิยมปีพุทธังสระนางคัจฉามิพุทธิยมปีธรรมังสระนางคัจฉามิพุทธิยมปีสังฆังสระนางคัจฉามิตัดยมปีพุทธังสระนางคัจฉามิตัดยมปีธรรมังสระนางคัจฉามิตัดยมปีสังฆังสระนางคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนาสัจจะวะเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจะวะเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานาถิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนาสัจจะวะเชนะสุติเมหุนตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวด ติระตระนาผะนามะคาถาพุทธังนะเมลตระนะภูตะจริระอิตังทำมังนะเมรลตระนาผูตะพิสุทธิสารังสังคังนะเมรลตระนาผูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติระตระนังพระตระนัตตยะสะพระวังสัมมาสัมโมสัลิตะวัตถุวิเสสะภูตังอัญโยยายะยุตตะภูนัโยคะวะ สัพพวตัตตนอสุมิตยมภิปิะเทวะยะธาติทันเตเอกวินาตติตะเรสามะสัมภเวนะโลเกกะทาจจะกิเลนจะปาตุภูตังคัมภพลยายะวิสะยังอติทุตสัตทังวิญยหิปันธิตะชะเนหิวิชายะลูปัง โลกัมภิเกหิอิกะทันจุปะลภะนิยังเกสันสีสุทุวิธิตังคุ่นักายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุสัมปิสมุปปัสสะตังมัณสีสุทธปะปัสสะนะทานังพระทาน,างานางังปุญญยติกานะมะสมุตตะมะปุณะภูมัง ลกข้าประมุตจะนาบุขาสารนางขตานางปูชาละเฮสุปัลมังอภิปูชนยยังติพานะสัจฉิกิริยายุปานิาสะยัตถังสัมมากิเลสัมมะโสธนณสิทธิยาจะสาธูหิตอัถะกูสเลหุปะเทวนิยังปาเนหิจาปิ สตระนงังพระมณียะเมวะตัตรมาหิตตังติระตนางสตระนังพระตำหะลัตินที่วังขนาดในสุขธรรมสัมมานาภูเชมะกาปิสะัตสะตังสุปสัสสนจิตาตถานุปาลิจัริยาตถาลัตตาจักปุญเจนะตฐาสุกเตน,นะสุขีพระเวมุ เตเชนะตัสสะจะสะทาปิจุวะธิหุนตุเยเกธะธรรมะวินัยัมปิปะมาณะภูโตโลกุตตะลาภิสมะโยนิสโตเทียโตสุโพชังปัสโซปนิสยะจะยายะออยมปิหุนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาธะกาโล บทที่8น,นุมกกนนมะการนมมะการละสิทธิาาคาถาโยจักขุม,มาโม มะลาปักปกัตโตสามาังวาพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจย,ยันโตแปดเปสีเข้มมังชนะตังวิเนยัางพุทธังวลันตังศิลสานมามิโลกัสนาทันจะวินายททามามกะ,าะาก,ายก,กันจะตันเตชะเตชะยะสิทิหุนตุสัพันตลายาจะวินาสเมนตุธรรมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตตุพัสเสสิโลกัสวิจุธิมักคัง นงยาณิโกธรรมะทัราสะทารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมางวันลังติลสานมามิโมหะปะทาลังอุปสันตะท่านหังตันติสาเตชยะสิทีหุนตุสัพันตรายะจะวินาตะเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโภโยโลกัสะปาปุปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะ สวาคะสะทรมมังวิธิตังกรโรติทั้งครงวรันตังสีรัสสานมามิพุทธานุพุทธังส,สัมมคีรัติถิินตันเตสสาเตชย,ายาสิทธิหนตุสัพพันตลายาจะวินาสเมนตุบทที่าบทสวดนะโมการาากะคาา่ะคถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพ oh ุทธัสสะมะเหสติโนนะโมอุตตมะธรรมัสสะตวาคะตะเทวะเตนิทะนะโมมหาสังฆตสาปิวิสุทธาสีลาธิฐิโนนะโมโอมาตายาลัทตสะลาตะนัตะยัสสะสาธุการนะโมโอมาคาติตัสสะตัสสะวัตถุตตะ ยัสตินโม,มกาลามปภาเวนะวิกัจฉันตุปัทาวานโม,มกาลานุภาเวนะสุวัติหโนตุสัพพะทา,านโม,มกาลัสเตเคนะวิธิมหิโมมิเตฆาวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุดตังเอกาสะมะยงาาังภะคะวาสกเกจุวิหารติกปิละวัตุจเมงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ ตัดทิงปัญจมัตเตหิพิกขุสเตหิตาเพเหวะอรหันเตหิตาตาหิตจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะทันนิปติตาหุนติพระกัวันตังทัศนายะพิกขุสังขันจะอาถหาโคจตุนนางสุฑาวาสกานิกายนางเทวนางเอตพระหุนติอะยังโคพระเขวสังเกจุสังเกสุวิหารติ ัาปีละวัตถุเสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะตัทิงปันจะมัตเตหิพิขุจะเตหิัพเพเฮวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยฟวีเยนาันิปติตาหุนติภะควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะยันโนนะมมยัมปีเยนพภะควา เตนุปตนัตสังกะเมยามะอุปสอัสังกะมิตวาภะคะวะโตสันติเกป,ะปะเกันปัจเจกขาถาภาเสยามาติอัคคโคตาเทวตาเสยยะทาตินามะภะละวาปุริโสสัมมจิตังวาภาหังปภาสาเลยะปภาสาลิตังวาภาหังสัมมิเฉยยะเอวะเมวะสุขา,า,าวาเตสุเทเวสุ อันตรหิตาภคกกวตโตปุริโตปาตุพระหังจุอะตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัททังจุเอกมันตังติตาโคเอกเทวตาภควตโตตันติเกอิมังกาทังอะปาติมหาจมามโย ปวะนัตเมฆเทวะกายาสัมมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมะสัมมยังขักขิตาเยวะอัปปาราชิตะสังคันติอัคขภูอัปปาราเทวตาพะคะวัตโตสันติเกอิมังคาทังอภัสติตันตัละพิกโวสัมมะพะทังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาราธิวะเนตานิฆะเหตตาวะ อินทิยานิลักขันติปันธิตาติอธะโกอัปปลาเทวตาภะกะวัตโตสันติเกอิมังคาท,า,งววาทัองอภาสติเชตวาชีลังเชตวาปะดีทังอินทะชีลังโอหัตจะมะเมชาเตจะลันติสุธาวิมะลาจากักขูมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ หาทาโคอะปะลาเทวตาภควาตโตสันติเกอีกมังคาทั้งอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเซนเตคมิสันติอปายาภูเมนปะห,หายะามานุษทังเทหงทังเทวกายังปะป,ปิปะลิปูเลสันติติอาทะโคภควาภิกขคอมันเตสิเยปุยเยนภิกขเว ระาาสุโลกะคาตุสุเทวตาชน,นิปติตาหุนติตถาคตังทศนายะพิขุสังคันตะเยปิเตพิขเวอเหสุงอตีตตะมะชานางอรหันตัสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะควันตานางเอตะตะละลมาเยวะเทวตาชน,นิปต,าาติตาอเหสุงเชยะทาปิไมฮังเอตะระหิ เยปิเตพิกเวะวิชันติอนาคะสมัทานังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิพระกวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาะวิชันติเสยยะท้าปิไม่หังเอตระหิอาจะอาจิกิษามิพิกเวเทวะกายานังนามิมิกตายิษฐมิพิกเว เทวกา,ายานางนาม,ามิเทศิตามิพิกเวเทวกา,ายานางนามินามามิตังสุนาถะาาธุก,กังมณะสิกโลถะพาสิตามีติเอวามพันเตติโพเตพิคูภะกวาโตปัจจัโตสุงภะกวาเอตทัทโวจะสิโลกะมนุษย์กะสามิยันถาภูมมาตธาสิตา เยสิตาคิลีขาพลังปะหิตตตาสมาหิตตาหุทุศีหาวะสันลีนาโลกะโลมะาหาังสาธิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุธาพิปะสันนะมะนาวิลาพินโยปัญจะสติยะตวาวเนกะปิกละวัตถเว ต ans, e a Joseph, a ัตโตอมันตยิสัตถาสาวะเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาหะภิกขโวเตจะอาตับปะมะกะลุสุตวาพุทธศาสาสนาเตสัมปาสุระหุยานังอมนุษยานัทัสนาปเกสัตตะมัทคุสหจรังอัถนสัตเลิงสัตตังเอเกสหจรัสนางอมนุษสานะมัทธสง อะเปเกนันทะมัทคุงทิสาสภานุตาอหุนตันจะสะพังอภิญญายะววะกิตวานะจักรุมาตโตอมันตยิจตถาสาวเกสะเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาหะพิกโวเยโวหังกิตายิสามิขิระขิราหิอนุปุปภะโสตตะสหัสสาวะยะขาภูมากาปิระวัตถวา อิทิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยัสสติโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางฉะสหัสสาเห็แม่ว่าตายะขาน้านัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางสาตาคิรีติสหัสยาขาหน้านัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโน พุทธมนาพิการมุงพิคูนังสมิเติงว่านางกิเจเตโซละสัสะหัสายะคะนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนพมทธมนาพิการมุงพิคูนังสมิเติงว่านางเบกสามิตราปัญจสัตยะคะนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทธมนาพิการมุงพิคูนังสมิเติงว่านางภูมิพิโลลาชะขะหิโกเว ขุนรัจจนิเวสนังเป็นโยนังสตะสหัสสังยคกานังปะลิยุปาจติภูมิพิโลและชาคะหิโกโซปาคะสัมมิติงว่านังปุริมัจจะที่สังราชาะตาลทบปะสาสติคันทภาพานาอธิปติมหาราชายัสัตติโตคุณตาปีตสะพระหะวุท่านามามหาภาราอิทิมโตชุติมโตวณะบันโตยัสัตติโนโมทะมานาพิกมุงพิกูนังสัมมิติงว่านัง ถ้าขินัันจะที่สังราชาวิรุธโหสปปะชาสัตติกุมพาธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโตุตตปีตตะาระสาวอิท่านามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนหาวัโตยสัสสินโนมัทมานาอภิกรมุพิกูนางสมิติงว่านางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโคปัสสะสัตตินาคานางอธิปติมหาราชายสัสสิโต อุตตาปิตสผ้าหาโวอิทานามามหาพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามานาพิฆมุงพิคูนางสมิติงว่านางอุตตรลังจะที่สั้งราชาขุเวโรตัปัจจสติยคก้านางอธิปฏิมหาราชายัสสติโตอุตตาปิตัสผ้าหาโวอิทานามามหาพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทามานาพิฆมุงพิคูนางสมิติงว่านางผลิมาที่สร้าง ข้าตาลทศข้าขี่ในณนวิรุธหโกปชิเมนะวิรูปโกกี่วุเวโลอุตตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาพันพัตละมานาอัดทั้งสุวะเนกปิสวาทเถเวเตสังมายาวิโนทัสาอากูวันกะนิกะะาตถามายากุเนนภูเวเนนภูวิภูจะวิภูโตสาหะ กันทานโนกามะเสรโทจะกินนุกันผูนิกันผูจะปะนาโทโอปะมัตโยจะเทวสุโตจะมาตาลิหิตาเสโนจะคันทับโพมะโหราชาชาชันโนตโกอากูปัญจะสีโคเจวะติมทารูสุริยะวัจฉตาเอเตจันเยจะราชาโนคันทับพาสหรหลาชุพิ โธทมานาพิกามุงพิกคูนางสมิติงวะนางพระคูนาพระสานาคาเวเวสาลาสหตัจชะกากัมพระลัจจะลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาพระตะลท้าจะอาคูนาคายัสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนางเยนาคาลาเชสหัสหารันติทิพยาธิชาปะขีวิสุทธาจักคู เวหายะสาเตวะนัมชะปัตตาติตาสุปนาอิสิเตสะนามังอาภัยันสะทานาคะราชานะมาสิสุปนาโตเกมมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปเหายันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวะชิละหะเทนะสมุทังอสุลาติตา คาตะโลวาสะวัตเซเตอิทิมโตยัสสติโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวทะตาเวปจิตติสุจิตติกะปะหาราโทนามูจีสหสัตตันจะพระริปุต,ตานางสัพเพเวโรจะนามะกาสันในสิตวาพระริงเตนางลาหุพัฒมุปาขามูสัมายธานิพันธันเต ทัดธรรเตทิศคูนางจะมิตรเมื่านางอาโูจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตัดฮาข้ามโมวะลุนาวะลุนาเทวาโสโมจะยะสะสะสะหะเมตตากรุณากาหิยาอาภูเทวายะสัติโรทัดเจเตทัดสะทากายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนนาวันโตยะสัตติโน มทามนาพี่กมุงพี่กูนางแตไม่จริงว่านางเป็นทูจะเทวาสัาลีจะอัาสาม,มากะทูเวะมาจันทสุปนิสสะเทวาจันทมากูภุลกิตาสุริยะจปะนิสสะเทวาสุริยมากูภุลกิกตานักขานิภูลกิตาวาคูมันทวะลาหากา วัชุนังวาสะโวสิโศสะกูปะคะปุลินทัโททัตเซตเตทัสสากายาสะเพนะนัตตะวนิโนที่มันโตชุติมันโตวะนามันโตยะสัจิโนโมทัมานาภิกขมุภิกขูนังจะมิติงวะนังอะคาคูสหคูเทวาชลามัคิสิคาลิวะอัลิทักกาจะโลชาจะอุมาบุ พระนิพา,า,าติโนวะลุนาสหธรรม,มาจะาอาจุตตาจะอนเนชากาสุเลยยะลุจิลาอากูอากูวาสะวะเนสีโนพระเตเสสตคากายะกเพนานัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสัตสีนโนมุทามานาพิกะมงพิคูนางตมิตรีวานาง <c oughs> สัมานามหาสามานามนุษส์มนุษย์สุดตามา ทิตาปะคูสิกาคูอาคูมโนปะทูสิกาอาทาภูหาระโยเทวาเยจะโลหะโลหิตตะวาสิโนปาระขามหาปาระขาภูเทวายะสติโนท่าเซเตท่ากากายาสเปนนนตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยะสติโนมุทามนาพิกามงพิภูนางจะมิสิงว่านาง สุขากัดรูมหาอรุณาคูเวคันัสสหะโอทาตกายหาปามโมค้คูเทวาวิจักกนาสัทธามัตตาหาละข้าชามิสกตาจายสัตติโนหันะยามอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวาสติท่าเจติท่ากถากายาสเปนานตตะวนนีโนที่มันโตชุติมันโต วนาวันทุยัสสติโนมหทัมนาพิกมุงพิคูนางแตไม่ติงว่านางเคมียาตุสิตามยามากัตถะกาจะกยัสสติโนสมพิตะกาลมัตติท้ายุตินามาจตอาตะวะนิมานะละติโนอาคูอาทาคูปะละนิมิตาทัศเเตถัสถากายะตเปนนัตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันหน้าบรรทุยัสสติโนมหทัามนาพิกามุงพิคูนางแตไม่ติงว่านาง สัเทเิทะเทวนิกายาสเปนนัตตะวันนิโนนามันวะเจนะอากันชูเยจันเยสธิตาสะหาปะปวุทธะชาติมะขีลังโอคาตินนะมานาสะวงงะังพระเคโมพระตรันาคางังจันทังวะอจุตตาติตังสุขพรม,มาปรมมตโตจะปุตตทิมโตสะหะ สันนางขุมาโลติโสจะโสภาเข้าแต่ไม่ติว่านางจหัสสะพพะมะโลกานางมหาพัมมาพิติทติขุปปะปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัตติโตข้าเจตทะอิสระอากูปเจกะวะสวัตติโนเตสันจะมัชชาตัวคาหาริโตปลิวานิโต เตจัตเตอะภิกันเตสินเทเทเวตภามะเกมาละเทนาอภิกกามิปจะกัทธะมันที่ยังเอถะคันหะคันพันทะลาเกนะพันทะมัตถุโวตมันตาปลิวาเลถะมาโวมุตจิทะโกจินังอิติตัทธะมหาเจโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะละมาหะกะตะลังกะตวานะเพลาวัง ยทาทาปาวุตโกเมโกธาตนาโตสวิชุโกตถาโสปตุทาวัตติสังกุโตอาสยังวะเตตันจะสัพพังอภิญญายะวะวิกิตวานะจักุมาตตัวมันตะยิสัตถะสาวกิสัตเนระเตมาละเตนาพิกันเตเตวิชานาสาพิโสเวเตจะอาตัปมะอาตัปปะมะกะลุงสุตวะพุทธะสัสนัง วิตะลาเกหิตปะกามงในตังโรมปีอิชยงตะเพวิชิตะสังคามาพยาติตายะสติโนโมทันติสะหะโอเตหิกูเตหิสาวกตะเชนสุตาติ